สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบหก นะครับ ศุกร์ที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ มาร้านโมที่ ตึกมิตรทาวน์นะครับ มิตรทาวน์ตรงอโศกนะครับ วันนี้ตลาดหุ้นเป๋ๆนะครับ ไม่ขึ้นไม่ลง ขึ้นขึ้นลงลง จ้องแจ้งจ้องแจ้งนะครับ ก็เลย อ่า และแถม Asian เมื่อเช้านะครับ อยู่ดีๆถอย สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ กำลังเคาะอยู่นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ครับ อยู่ดีๆลงเฉยเลยนะครับ เอ็ม พี ขายคืนแทบไม่ทันนะครับ ก็เลยไปพันทิปนะครับ ได้นี่มานะครับ กลับมาร้านโมดีกว่านะครับ มา มาจ่ายเงินตรงนี้ดีกว่านะครับ มานะครับ อ่า ก็เรือนะครับ ส่วนใหญ่ตรงนี้นะครับ อ่า นะครับ สุสคุ ชูสคุนะครับ จินโยนะครับ จินโยนะครับ แล้วก็ไทโฮนะครับ เรือเทพนะครับ เรือกะไว้เทพ ก็เหมือนชินาโนะนะครับ ชินาโนะนะครับ ก็คือจริงๆสามลำนี้ เป็นตอนแรกจะเป็นเรือประจันบานหมดทั้งสามลำนะครับ แต่สุดท้ายพอ คิดเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ แล้วก็เลยเปลี่ยน ลำที่สามเนี่ย ปรับแบบให้เป็นเรือประจันบานนะครับ อ่ะ เปลี่ยนเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินแทนนะครับ ก็อาจจะเป็นเรือเทพซะหน่อยนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ ใช้งานไม่คุ้ม ไม่คุ้มเลยนะครับ นะครับ เออ คือผมหาอาคากิอะไรไม่ค่อยเจอนะ ของทามิยา ของทามิยาจะไม่ทำอาคากิ คิงจอร์จ คิงจอร์จนะครับ คิงจอร์จ ลำเท่าไหร่ดูนะครับ อ่า หกร้อย หกร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ อิบุกินะครับ อิบุกินะครับ จาก การ์ตูนครับ จากมังงะนะครับ เราก็ทำขายได้นะครับ นี่นะครับ ราคายังไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ ถ้าซื้อแล้วขึ้นเหมือนหุ้นก็ดีนะครับ แล้วก็ฮูดนะครับ ฮูดนะครับ โดนบิ๊กมัดยิงตับเดียวเรียบร้อยนะครับ ไปเฝ้าทะเลเลยนะครับ อ่า นิวเจอร์ซีย์นะครับ บี บี นะครับ เรือประจันบานนะครับ สหรัฐก็มีทั้งหมด ชั้นนี้มีทั้งหมดสี่ลำนะครับ มีนิวเจอร์ซีย์ มิสซูรีนะครับ แล้วก็ครบมาไอโอวานะครับ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่นะครับ รู้สึกผมไม่เห็นวิคอนซินนะครับ วิคอนซินไม่เห็น นะครับ อ่า นะครับ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่นะครับ มิสซูรีก็หกสามนะครับ อ่า มิสซูรีหกสามนะครับ ตลาดหุ้นตอนนี้ก็เป๋ๆนะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ อยู่กันอย่างนี้แหละครับ อยู่ไปก่อน นะครับ ก็โชคดีแล้วก็เครื่องบินมีนะครับ นะครับ โชคดีนะครับ ทุกท่านครับ